แต่ว่าขอตำหนิในเด้อ ว่าเนี่ย อีหยังของมึง อินสตาแกรมอีหยังแซดแซดอีหยังองค์ทรงอินสตาแกรมมึงนี่อยาเด้อ
บ่แม่นอินเตอร์บ่แม่นอินสตาแกรมครับ อินสตาอินสตาแกรมครับ
นั่นนั่นเอาอีกแล้วอินสตาแกรมอินสตาแกรมอีกแล้วมั่วกลับไปกลับมาเนี่ยมึงนี่สับสนอย่าอย่าอย่ามาตัวกูมึงอย่าลักไก่กูเนี่ย อดีตกูน่ะมศสามไหนมึงหูวะ เอาไปแค่เจ็ดนี่พ่อเฮ้ยผมแม่นหาตัวนี้เอาไปหาพ่อ
โอ้คือน้อยโพด
มันบ่น้อยดอกสำนี่ละสมควรล่ะ
จังหน่อยเนี่ย
เอาไปหาพ่ออย่ามาต่อกูบ่ได้บอกพันเบิ่งการแต่งตัวกับพวกพันน่ะแต่งตัวอย่างหัดหำออดตอนอยู่นั่น กูบ่มัก
อีหยังก่อฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยมแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมึงสิไปหาพ่อมึงบอก
ไปหาผู้สาวครับ
ไปหาผู้สาว ฟ้าสิพาหัวพ่อมึงตายแล้ว คันยูมีมึงยังบ่เอาไป โอ้ยบักหัวควายเอ้ย
แม่แม่ดาวเนี่ย
เอาคือบอกจังสั้นล่ะครับ
เอากูสิเว้าจังซี่อ่ะกูเว้าขึ้นมาแล้วกูโมโหได้กูขึ้นไปเตะได้เนี่ย
แม่ใจเย็นแม่ใจเย็นแม่
โอ
เด็กมุกหิวดาก้เนาะ
แพงหูขี้หูดากอีหยังบุร้องอีหยังบุน่ะ
เนาะ
เอาไปแค่เจ็ดแค่นั้นละ
โอ้ยอีแม่แปดแล้วเนาะ
เจ็ดเท่านั้นละ แพงอีหยังบุออดออดแอดแอด มึงสิตายแล้วบ่มึงจังคอยมาลองนะฮะหรือพ่อมึงสิตาย